ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ เอาตัว Daiwa Sprinter เบอร์ 4000 นะครับ เป็นตัว ตกหน้าดิน รอกขนาดใหญ่ๆกันนะครับนี่ ตัวนี้ spool เป็น spool กราไฟต์นะครับ เสียง รอกแข็งแรงนะครับ ข้างในเป็นสปริงดีดอย่างนี้นะครับนี่ ครับ หมุนเลื่อนๆกันเลยเนี่ย เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับนี่สับ ล็อกทุกจังหวะนะครับ ครับตัวนี้ตัวใหญ่ๆครับเหมาะตกหน้าดินครับตกทะเลก็เหมาะครับเพราะ spool เป็นกาไฟสนิมไม่ขึ้น roller ทำงานนะครับ roller หมุนปกติ แขน พับเก็บพับได้ ครับหมุนลื่นครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับเอาไปตกได้เลยเพราะมีเอ็นแล้วด้วย ตกปลาแม่น้ำสบายๆครับปลาสวายปลา เขื่อน รอกตัวใหญ่แต่มีน้ำหนักเบานะครับตัวนี้เบอร์ 4000 ใหญ่ๆกันเลยครับ สภาพก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ หมุนลื่นๆกันเลย ครับ สนใจ inbox เข้ามานะครับข้อความคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ตอบนะครับเพราะบางทีมันไม่แจ้งเตือนเข้ามานะครับ ถ้าไง inbox เข้ามาคุยกันมันจะเร็วกว่าครับ บางท่านก็เห็นบางท่านก็ไม่เห็นนะครับผม ใน inbox ผมจะตอบทุกคนแหละครับ ขอเป็นคำถามที่ ไอพวก ราคาเท่าไหร่นี่ผมขึ้นไว้หัวโพสต์อยู่แล้วนะครับ เอาคำถามที่แบบ สร้างสรรค์หน่อยครับ นี่ครับสภาพ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งตัวยามค่ำคืนครับ